การตัดไฟฟ้าให้กับเมืองสแกมเมอร์ที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาได้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในช่วงเวลานี้โดยเป็นมาตรการที่รัฐบาลไทยใช้เพื่อตอบโต้และจัดการกับอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่มีฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งปัญหานี้ไม่ได้กระทบเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อเมียนมาลาวและประเทศอื่นๆในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงอีกด้วยสาเหตุที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสำคัญเป็นเพราะว่าการตัดไฟฟ้าในพื้นที่นี้ไม่ใช่เพียงการดำเนินมาตรการปกติของไทยเท่านั้นแต่ยังเป็นผลพวงจากแรงกดดันจากประเทศจีนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยล่าสุดมีภาพของผู้นำระดับผู้ช่วยรัฐมนตรีของจีนเดินทางลงพื้นที่ชายแดนเพื่อสำรวจปัญหาการดำเนินงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักและถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเอาจริงเอาจังของจีนและไทยในการแก้ไขปัญหานี้ในอดีตจีนเคยมีปัญหากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่มีฐานอยู่ในพื้นที่ที่มีพรมแดนติดกับเมียนมาจนกระทั่งรัฐบาลจีนได้ดำเนินมาตรการกวาดล้างและกดดันให้เมียนมาปราบปรามกลุ่มเหล่านี้นั่นจึงส่งผลให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องย้ายฐานปฏิบัติการลงมาทางใต้ติดชายแดนไทยเมียนมาซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจีนจึงให้ความสนใจเป็นพิเศษกับพื้นที่แห่งนี้การที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนสามารถเดินทางไปถึงพื้นที่ดังกล่าวได้นั่นแสดงให้เห็นว่าปัญหานี้อยู่ในความสนใจของรัฐบาลจีนเป็นอย่างมาก และเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังประเทศที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าจีนจะไม่ยอมให้กลุ่มอาชญากรนี้ใช้พื้นที่บริเวณชายแดนเป็นฐานในการดำเนินกิจกรรมที่ผิดกฎหมายอีกต่อไปรัฐบาลไทยจึงต้องดำเนินมาตรการที่เด็ดขาดเพื่อจัดการปัญหานี้ซึ่งรวมถึงการตัดไฟฟ้าที่ส่งไปยังพื้นที่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งส่งผลให้เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางของการดำเนินงานของอาชญากรออนไลน์ต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนพลังงานโดยรัฐบาลไทยได้ประกาศเพิ่มเติมว่าจะดำเนินการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและเชื้อเพลิงในลำดับถัดไปเพื่อให้แน่ใจว่ากลุ่มเหล่านี้จะไม่สามารถดำเนินกิจกรรมผิดกฎหมายอีกต่อไปได้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตัดไฟฟ้าเริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนสื่อของเมียนมาได้รายงานว่าหลายพื้นที่ที่เคยพึ่งพาไฟฟ้าจากไทยเริ่มเผชิญกับปัญหาขาดแคลนพลังงานโดยเฉพาะเมืองที่เป็นศูนย์กลางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เคยใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตจากไทยในการดำเนินกิจกรรมผิดกฎหมายตอนนี้ในหลายอาคารและสำนักงานต้องหยุดดำเนินการเพราะไม่มีไฟฟ้าใช้ที่เพียงพอมาตรการของไทยในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การปราบปรามอาชญากรรมในประเทศเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญญาณถึงความร่วมมือทางด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างไทยกับจีนซึ่งจีนเองก็มีเป้าหมายที่จะผลักดันให้เกิดความร่วมมืออย่างทวิภาคีในลุ่มแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงและการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติจีนมีบทบาทอย่างมากในการกดดันให้รัฐบาลเมียนมาและลาวดำเนินมาตรการที่เข้มงวดขึ้น ในการจัดการกับกลุ่มอาชญากรเหล่านี้แต่ปัญหาคือรัฐบาลเมียนมายังจะต้องเผชิญกับความไม่สงบภายในประเทศนั่นจึงทำให้การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่ชายแดนไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากนี้การดำเนินมาตรการของไทยยังถูกจับตามองจากสหรัฐอเมริกา เนื่องจากจีนเข้ามามีบทบาทเพิ่มขึ้นในการจัดระเบียบความมั่นคงในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งอาจเป็นความท้าทายต่ออิทธิพลของสหรัฐในภูมิภาคนี้ได้เช่นกัน สหรัฐเองก็มีความสนใจในการจัดการกับอาชญากรรมทางไซเบอร์ และการฟอกเงินที่เกิดขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้ สำหรับอนาคตของมาตรการที่ไทย ใช้เพื่อตอบโต้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีความเป็นไปได้ว่า นอกจากการตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตแล้วไทยอาจดำเนินมาตรการเพิ่มเติม เช่นการประสานความร่วมมือกับเมียนมาและจีนในการปิดเส้นทางลำเลียงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการดำเนินกิจกรรมผิดกฎหมาย หรือการเพิ่มการลาดตระเวนชายแดน เพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายอาชญากรเข้าและออกจากพื้นที่ ในระยะยาวหากรัฐบาลไทยและพันธมิตรสามารถกดดันให้รัฐบาลเมียนมาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้สำเร็จ นั่นก็อาจช่วยลดจำนวนอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้ลงไปได้ อย่างไรก็ตามการดำเนินมาตรการนี้ยังคงต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่าง รวมถึงการที่บางส่วนของรัฐบาลเมียนมาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรเหล่านี้ หรือมีผลประโยชน์ร่วมกันซึ่งทำให้การปราบปรามเป็นไปได้ยาก สิ่งที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของประชาชนในเมียนมาเองที่มีต่อมาตรการของไทย หลายคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมอาจได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ต ซึ่งนั่นอาจก่อให้เกิดกระแสความไม่พอใจต่อรัฐบาลไทย อย่างไรก็ตามในระยะยาวหากสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้อย่างเด็ดขาด ย่อมส่งผลดีต่อทั้งไทย เมียนมาและประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคแห่งนี้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มานานหลายปี ดังนั้นการตัดไฟฟ้าครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ปฏิบัติการของไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในระดับภูมิภาคในการจัดการกับอาชญากรรมข้ามชาติ การดำเนินมาตรการเช่นนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ในการปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาจส่งผลให้เกิดความร่วมมือด้านความมั่นคงที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ระหว่างประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคแห่งนี้ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของชาวพม่า หลังจากนี้พวกเขาจะไปซื้อไฟฟ้าจากไหนก็เป็นสิทธิ์ของเขา อย่างน้อยไทยก็อย่าปล่อยไฟให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลย ส่วนคนพม่าจะพูดอะไรก็ไม่ต้องสนใจ เพราะไทยจะปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายออกไปให้หมด ความคิดเห็นท่านต่อไป อย่างนี้ต้องประกาศให้สามประเทศที่อยู่ข้างๆไทยได้รู้ว่า หากใครให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปอยู่เราจะตัดไฟตัดน้ำมัน เพราะประเทศไทยไม่อยากให้โลกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ความคิดเห็นท่านต่อไป ถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะไม่ค่อยเดือดร้อน แต่มันจะทำให้รัฐบาลพม่าน่าจะคิดได้บ้าง ว่าพวกเขาทำอะไรกับประเทศไทยไว้บ้าง ความคิดเห็นท่านต่อไป จีนร่วมมือกับไทยให้ตัดไฟไทยทำให้จีนหมดแล้วนะทีนี้ก็ไม่เกี่ยวกับไทยแล้ว ต่อไปจีนต้องไปคุยกับทางลาวเองแล้ว เพราะไทยไม่ส่งไฟให้กับพม่าแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันขอแสดงความเสียใจกับชาวบ้านตาดำๆ เหตุเพราะการนำพลังงานไฟฟ้าและอื่นๆ ไปใช้ในทางที่ผิดวัตถุประสงค์ตามสัญญาแห่งรัฐถือว่าผิดสัญญา ตามสิทธิ์อันพึงมีของคู่สัญญาจะต้องมีการดำเนินการตามสิทธิ์ แต่เรื่องนี้เป็นความมั่นคงของประเทศก็เอาเป็นว่าไทยไม่ได้ทำผิดตามสัญญา ชาวบ้านจะทำได้แค่ไปกดดัน ไม่ให้เกิดมีกลุ่มคนทำผิดสัญญาแบบนี้ เพื่อให้มีการแก้ไขต่อและให้มีการดำเนินการต่อไปได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ตัดไฟตัดเน็ต แล้วให้พม่าปราบแก๊งขอนพวกนี้ให้จริงจังก่อนแล้ว ค่อยให้ไฟฟ้าใหม่ คุณไม่ต้องกลัวเสียภาพลักษณ์อะไรขนาดนั้น ยิ่งไม่ตัดยิ่งเท่ากับสนับสนุน ความคิดเห็นท่านต่อไป แบบนี้สิครับท่านผู้นำต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นหลัก และคุณต้องไม่ให้การสนับสนุนใดๆกับพวกที่ทำชาติบ้านเมืองของไทยเสียหาย จัดการเลยครับอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลอย่าเห็นแก่หน้าอย่าเห็นแก่ยศตำแหน่ง และอย่าเห็นแก่เส้นสายพวกพ้องถึงเวลาที่จะจัดการกวาดเอาคนไม่ดีข้าราชการไม่ดี ให้ได้รับโทษได้รับกรรมที่พวกเขาทำกับคนไทยและแผ่นดินไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ไทยช่วยจนคนพม่าจนเคยตัวคิดว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องได้ผลประโยชน์จากไทย ทั้งที่รัฐบาลประเทศของตัวเองไม่ทำอะไรและไม่พัฒนาอะไรให้ประชาชนของตนเองเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป พม่าผลิตอะไรได้บ้าง เพราะสินค้าส่วนใหญ่ของไทยไม่ได้นำเข้าจากพม่า มีแต่พม่าหรือรัฐต่างๆในพม่าที่พึ่งสินค้าจากไทย ต่อให้คุณสร้างไฟฟ้าได้คุณก็หนีไม่พ้นไทยอยู่ดี ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศคุณต้องรับผลหรือสิ่งที่กระทำด้วย การปล่อยและเปิดทางให้อาชญากรมาตั้งศูนย์กลางในการสร้างความเสียหายให้ทั่วโลก ความเสียที่กระจายเป็นวงกว้างแล้ว คุณจะรับเอาแค่ผลประโยชน์อย่างเดียวงั้นหรือ ภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือมันสำคัญกับปัจจุบันมาก โดยเฉพาะด้านอาชญากรรมการค้ามนุษย์อาจโดนตัดสิทธิ์หลายอย่างจากทั่วโลก แน่นอนว่าพม่าลาวเขมรคงไม่เข้าใจพวกคุณไม่เคยสนใจมันมาตั้งแต่แรก วันๆคุณเอาแต่แบมือขอคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง ต่อให้คุณลำบากขนาดไหน จนที่สุดในโลกทั่วโลกก็จะช่วยคุณ แต่เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยและสนับสนุนพวกอาชญากรเหล่านี้ คุณอาจจะไม่มีใครช่วยเลยหรือช่วยก็แค่ประคองชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆ สิ่งที่ควรโทษไม่ใช่ชาวไทยอันดับแรกคุณควรโทษตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไป ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดมาจากฝั่งพม่า เพราะฉะนั้นคนพม่าต้องช่วยกันดูแล คุณเอาแต่สร้างปัญหาไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย คุณสร้างเรื่องไปทั่วโลก และอย่ามาอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องไม่เดือดร้อน เพราะมันเป็นปัญหาทางฝั่งพม่าไม่ดูแลกันเอง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ